สวัสดีทุกคนเราก็ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับทุกคนนะแต่เพิ่มเติมเป็น Sumet IT V2 นะครับทุกคนก็ช่วงแรกนะครับผมเนาะก็โดนระงับ การสร้างรายได้ ก็เป็นการสร้างรายได้หลักของทางช่องเรา แล้วมันก็โดนอย่างนั้นไป งงเหมือนกัน ไม่เป็นไรเราก็จัดใหม่เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็อยู่ตัว ซัมซุงเนาะนี่รุ่นราคาประหยัดนะครับผมเนาะใครสนใจก็เดี๋ยว ค่อยเอามาเดิมผมบอกสเปคก่อนแล้วก็ไปสรุปสเปคทีหลังนะครับก็โอเคเริ่มเลยตัวนี้อยู่ที่ตัว Samsung Galaxy A15 5G นะครับผมเนาะ ตัว 4G นี่เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปเนาะ จัดไปเลยนะครับผมเอาหน้าจอก่อนเลยนะครับตัวนี้หน้าจอนะครับผมให้ความใหญ่มาที่ 6.5 นิ้วนะครับทุกคนใช่โคตรใหญ่ไปล่ะ เป็นหน้าจอ panel แบบ Super AMOLED แน่นอนครับ2 Samsung แล้วก็ตัวนี้นะครับผมอัตรา refresh Rate ให้มาที่ 90 Hz เลยนะครับผมเนาะก็ตัวนี้สู้แสงแดดด้วยนะให้อยู่ที่ 800 nit ก็ถือว่าสว่างเลยนะครับ Samsung แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะส่วนสเปคของทางด้านกล้องนะครับผมตัวนี้ก็กล้องหลังนะให้มาจุกๆเลยนะครับผม3ตัวเลยนะครับทุกคนเนาะก็ ตัวเลนส์หลักนะ50 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับทุกคนใช่ส่วนเลนส์ ultra wide ตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะก็อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะรูรับแสงก็ไม่ได้บอกนะครับเนาะแต่ว่าอัตรากว้างของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่ 120 องศาซึ่งกว้างมากเลยนะ ส่วนเลนส์ macro เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเนาะรูรับแสงเขาก็ไม่ได้บอกมาให้นะครับผมเนาะ กล้องหน้าเซลฟี่ตัวนี้ให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลเนาะก็ถือว่าเฮ้ยดีเลยใช่นะก็กล้องหน้าเนี่ย 2.0 นะรับแสงคือน้อยมากก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้เลยสบายๆในที่มืดเนาะ แล้วก็ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะรุ่นนี้นะทุกคนเนาะรองรับการชาร์จไวนะสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับก็เป็นมาตรฐานของซัมซุงเขาอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ ก็ตัวนี้นะครับผมเนาะใช้ CPU เป็นของ MediaTek Dimensity 6100 Plus นะครับทุกคนเนาะ ถือว่ารุ่นนี้แรง เอาเรื่องเลยแหละนะใครสนใจก็จัดได้เนาะก็ใกล้ละใกล้เข้าสู่ช่วงเสริมสเปคกันเหมือนเดิมที่เช่นเคยนะครับผมเนาะโอเคจัดไป ตัวนี้ บอก 4G ก่อนแล้วกันนะครับผมรุ่น 4G อาจจะใช้เป็นชิปเซ็ตเนาะ MediaTek Helio G99 นะครับทุกคนเนาะก็แตกต่างกันแค่เนี้ยเนาะส่วน แตกต่างอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวค่อย พูดเรื่อยๆแล้วกันมันก็ต่างกันเอาง่ายๆคือต่างตัว CPU นะครับผมเนาะแค่นั้นเอง อ๋อแล้วก็ระบบสแกนลายนิ้วมือเนาะ โอเค ไม่ได้ต่างอะไรมาก ตัวนี้ทั้งสองรุ่นเนาะทั้งรุ่น 4G และ 5G ตัวนี้ไม่ระบุ ว่ารองรับมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นนะครับก็ อย่าเอาไปว่ายน้ำ กันน้ำก็เซ็นได้ก็คือว่าดีแล้วเนาะ เพราะว่าในเรทราคานี้คือมันประหยัดอยู่แล้วเนี่ย บอกให้ฟังเลยนะครับผมอยู่ช่วงสรุปสเปคด้วยไงอันนี้โม้ได้เยอะหน่อย ก็ โอเคสแกนใบหน้าตัวนี้มีมาให้สแกนลายนิ้วมือมีมาให้แล้วตัวเนี้ยมาตรฐานนะครับผมแน่นอน ของ Samsung นี่เขาเรียกว่า Samsung Security ทุกคนก็ ไปเปิดกันใช้งานกันได้เพราะว่าสามารถป้องกันนะหนึ่งเลยมิจฉาชีพในการแฮ็กเข้าบัญชีธนาคารเราไปเปิดใช้ซะ ถ้าใครที่ใช้อยู่นะ ผมเนี่ยใส่อยู่นะใช้อยู่จริง แล้วก็ตัวนี้ให้ลำโพงนะครับผมเนาะมาแค่ตัวเดียวคือตัวด้านล่างนะคน ทั้งสองรุ่นเนี่ยลำโพงตัวเดียวเนาะรองรับเป็น Wi-Fi 5 นะนี่เน้นย้ำว่าไม่ใช่ Wi-Fi 6 Wi-Fi 7 เป็น Wi-Fi 5 นะครับเนาะ ก็ตัวนี้เวอร์ชันของ Bluetooth เนาะ 5.3 ก็เอาง่ายๆไอ้เรื่องนี้มัน 5.3 นี่คือโคตรดีแล้วแหละ เอาง่ายเลยหูฟังทุกวันนี้หูฟังบลูทูธทุกวันนี้เนี่ย เก่งสุดนะเท่าที่เห็น 5.3 นี่คือเห็นเนี่ยคือเคยเห็นอยู่ 5.3 ก็ ผมอะใช้หูฟังตัวบลูทูธของแบรนด์ Shark เนาะก็ ไอตัวนี้เนี่ย5.3 เหมือนกัน ที่ดู มันไม่ต้องอะไรมากนะครับทุกคนนะเรื่องบลูทูธเรา ส่วนตัวนี้นะครับก็ แจ็ค 3.5 มีมาให้ รูใช่มี มาให้คือไม่ได้ตัดออกแต่อย่างใดแต่ตอนนี้เป็น Type C นะ ใครสนใจจัดได้นะนี่พูดไปกี่รอบแล้วไม่รู้อะสนใจจัดได้เลยนะครับ สเปคราคารวมๆดูแล้วนะครับผมเนาะก็แล้วแต่บุคคลนะพิจารณากันได้เลยนะครับว่าสนใจหรือไม่สนใจแต่ว่า ก่อนอื่นเนาะก็จะบอกราคาผมลืมพูดเรื่องหนึ่งไป ตัวนี้สามารถใส่ SD card เพิ่มได้นะแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะนี่เน้นย้ำไว้เลยส่วนใครที่ซื้อรุ่น 4G 4 กิกไปอะ แรมน่ะแรม4ไปเนี่ยอย่าไปเปิดตัวแรมพลัส เด็ดขาดมันเครื่องค้าง นี่เตือนด้วยความหวังดีจากคนที่ใช้มือถือรุ่นล่างมาด้วยกันเพราะไอชิปที่ใช้เครื่องที่ใช้เนี่ย ก็ใช้มา ทำช่อง YouTube มาเนาะก็ช่องหลักอ่ะ 39,000 sub ซึ่ง โดนปิดการสร้างรายได้ไปเพราะเหตุอะไรผมก็ยังไม่รู้นะ ก็ ทำอ่ะผมทำตั้งแต่ 10,000 sub จนถึง 30,000 sub เนี่ยคิดดูดิ ก็ ปิดปุ๊บท้ายเป็นโคตรลื่นเอายิงอย่าเปิดเลย ใครที่ซื้อแรม6แรม8เปิดเถอะได้สบาย แล้วก็ตัวนี้ ลืมบอกไปไอ้ตัวนี้ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 ครอบทับด้วย One UI 5.0 เอ้ย 6.0 โอ้ไม่ ลืม ลงโทษทีครับโทษทีครับ แล้วก็ใครก็สงสัยพี่ ไอเสียงหัวเราะเสียงตบมือเสียงซัดก็เสียงไอต่างๆไปไหน อยู่นะฮะมันอยู่หน้าบ้านก็นี้ผมอยู่ในห้องแล้วขี้เกียจลงไปเอาขี้เกียจไปเอา นะ เข้าใจนิดนึงก็ ช่องนี้ ทำใหม่เพราะว่าช่องที่แล้วก็โอ้โหโดนปิดการ สร้างรายได้แต่ว่าลงคลิปได้เข้าอะไรได้หมดสปอนเซอร์ที่เข้ามาโอเคผมจะลงทั้งสองช่องให้ ถือว่าคุณ ดวงดีไปแต่ก็ไม่ค่อยมีไม่มีอ่ะอันนี้ไม่เคยมีสปอนเซอร์เข้าเลยอ่ะผมทำมาแต่ 10,000 subscribe จน ไม่ต้อง 10,000 subscribe 1,000 subscribe จนถึง 3,000 ไอ้ 39,000 sub อ่ะสปอนเซอร์สักเจ้าเนี่ยยังไม่เข้ามาเลย เนาะก็โอเคนะครับผมว่าคนก็ ราคาหรือไม่พูดเกินลืมราคาไป ราคาตอนนี้นะครับผมให้มาที่ 8,999 บาทนะครับผมเนาะค่าเราซื้อ ผ่านทาง Banana Shop เนาะก็รับประกัน1ปีนะครับผมใช่ แล้วก็ถ้าเราซื้อลองหาไปของมือสองดูใช่ปะก็ราคาต่ำสุดที่ผมเปิดดูตอนนี้นะตอนนี้เปิดดูสดๆเลยนะ ก็อยู่ที่ค่าต่ำสุดเลย 6,999 บาท ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ไปซื้อของลิงก์ใน TikTok ดีกว่านะครับของผมเองเนาะด้านล่าง แปะลิงก์ให้นะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นส่วนลดอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 7,099 กับบางครั้งก็เหลือ 6,590 บาทใครสนใจก็ กดไปลองไปดูได้เลยนะครับเนาะบ๊ายบายครับทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะก็จะพยายามทำช่องนี้ ให้ดีเท่าช่องเดิมให้ดียิ่งกว่าช่องเดิมอีกคือหมั่นไส้มากเลยใครแม่งกด เฮ้ยชีวิตบ๊ายบายครับทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับลืมไปไม่ได้เปิดกล้องบ๊ายบายซะละบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะครับคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายครับ